มือของฉันนั้นมีสองมือ มือข้างซ้ายมือข้างขวา นิ้วของฉันนั้นมีห้านิ้ว นิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้แต่หัวแม่มืออีกครั้งค่ะ มือของฉันนั้นมีสองมือ มือข้างซ้ายมือข้างขวามือของฉันนั้นมีห้านิ้วนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้แต่หัวแม่มือสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ คลิปวิชาวิทยาศาสตร์ ครูสาวก็จะมาสอนเกี่ยวกับ มือของเรา ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราใช้มือ ในการออกแรง ครูสาวยกตัวอย่างเช่น วันนี้อุปกรณ์เห็นไหมเด็กๆเยอะมากเลย เราจะใช้แรงอะไรบ้างคะเช่นแรงบีบ อันนี้บีบ บีบฟองน้ำ บีบยาสีฟัน แล้วก็บีบดินน้ำมัน แล้วก็ หลอดยาสระผมก็ได้นะคะ แล้วก็อีกแรงหนึ่งก็คือแรงบิด เช่น เราบิด อันนี้บิดนะคะเด็กๆบิดผ้าขนหนู หรือว่า เสื้อ ก็ได้นะคะเด็กๆอันนี้เราเรียกว่าแรงบิด ก็คือเราใช้มือของเราในการ บีบก็ได้เมื่อกี้ครูสาวทดลองไปแล้วแล้วก็มีบิด ทีนี้เรามาดู ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามือของเราใช้แรงบิดก็ได้แล้วก็ใช้ แรงบีบก็ได้ ทีนี้ ให้เด็กๆลองฝึกทำนะคะเด็กๆอันนี้อะไรคะแรงเมื่อกี้อันนี้เราเรียกว่าบิด อันนี้อะไรคะเด็กๆบีบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เสื้อผ้าแบบไหน ที่เราเอาไปตากแล้วมันจะแห้งเร็ว และเสื้อผ้าแบบไหนที่เวลาเราไปตากแล้วมันแห้งช้าเช่น อันนี้ผ้าขนหนูใช่ไหมคะเด็กๆอันนี้ผ้าห่ม เด็กๆเปรียบเทียบสิคะ ระหว่างผ้าเช็ดหน้ากับผ้าห่ม เด็กๆคิดว่าอะไรแห้งก่อนคะ บางคนคิดว่าอะไรคะเด็กๆ ก็ต้องผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กแห้งก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นยังไงคะ มันบาง ส่วนผ้าห่มเป็นยังไงคะเด็กๆมันหนา มันแห้งช้า คลิปวิชาคณิตศาสตร์ขอโทษค่ะ คลิปวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ครูสาวก็สอนเรื่องอะไรคะเด็ก เรื่องแรงบีบ แรงบิด แล้วก็เสื้อผ้าที่แห้งเร็วและก็แห้งช้า สำหรับคลิปวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ครูสาวก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ